เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อยากทราบว่าเจ้าของดอกไม้คือใครคะ
โอ๊ยไม่เจอกันนานเบาๆกับหนูหน่อย <laughs> เออตอนเนี้ยคือจริงๆเราเจ้าของดอกไม้คือใครก็คือยังไม่รู้
เออ อ้าว
ใช่คือยังไม่รู้จริงๆ แล้วก็คือกำลังหาอยู่เหมือนกันว่าคือใคร คือถ้าพี่ๆรู้เมื่อไหร่ ช่วยกรุณาบอกหนูด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูแจกโฮโลวอลฟรีไปเลยนะคะ
แล้วที่ แล้วที่ขอบคุณไปคือที่ขอบคุณไปคือไม่รู้ตัวตน
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว คือไม่รู้จนตอนแรกอะก็คือถามใน story ว่าของใครช่วยบอกหน่อย แล้วก็รอจนวันหนึ่งแล้วอะ
ไม่มีใคร
ก็ไม่มีใครแสดงตัวอะไรเงี้ยเหมือนทำไมอะอย่างเงี้ยเราก็อยากขอบคุณเขาอะไรเงี้ยก็ตอนหลังก็เลยลง ไอ จี ไปเลยว่าขอบคุณอะไรเงี้ยค่ะ
เพื่อนเพื่อนก็สงสัยว่าใคร
ใช่ก็คือหลายคนสงสัยก็คือทุกคนก็คิดว่าจิ๊บต้องฮอตแน่ๆเลย แต่ปัญหาคือยังไม่รู้เลยว่าใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปัญหาตอนนี้คือใครล่ะอะไรอย่างเงี้ย
เขาส่งมากี่รอบแล้วคะถึงได้กี่ครั้ง
เนี่ยเมื่อวันนั้นคือครั้งแรก ครั้งแรกเลยก็เลยงงเหมือนกันว่าคือใคร ก็อยากให้พี่ช่วยแสดงตัวสักทีนะคะว่าคือใคร
เอาจริงๆแอบกลัวไหม
ไม่นะสวยอยู่นะชอบนะชอบนะชอบนะไม่ไม่น่ากลัวหรอกคือเขาคงน่าจะหวังดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่แบบส่งมาให้ก็ขอขอบคุณแล้วกันค่ะ ที่ส่งมาให้อะไรเงี้ยก็ทำให้จิตใจที่มันเหงาหงอยเนาะกระชุ่มกระชวยขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรากำลังคุยอยู่ด้วย
แล้วตอนนี้มีใครที่เข้ามาจีบแบบจริงจังที่เรารู้เป็นตัวตนบ้างไหมคะ
เออ
ถ้ามีก็คงถามเขาแล้วแหละว่าดอกไม้เขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออแต่มันไม่มีไงมันก็เลยแบบเออเออก็อยู่อยู่ไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีมีใครเป็นผู้
หัวใจตอนนี้แบบ หัวใจตอนนี้คือยังไงคือโสดโสดเหรอ
เคยเห็นทะเลทรายไหม
อ่า
มันก็ค่อนข้าง อุ๊ย เออ
เออ
นั่นแหละ
เออมีผู้ต้องสงสัยไหมในใจ
อยากให้เป็นคนหลายๆคนในดวงใจมากๆเลย
เราชี้เป้าไปไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเอ้ยจะใช่คนนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราแบบ
ใช่ของเธอหรือเปล่า
สันนิษฐานไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
คิด
อืม
แต่ว่ามันไม่มีใครให้คิดไง คือเราก็อยากจะคิดว่าต้องเป็นคนนี้แน่ๆอย่างเงี้ย แต่ก็ เอ๊ะใช่หรอ เราก็ดูไม่ได้มี conversation อะไรกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชายในฝันอย่างเงี้ยที่คาดหวังว่าคงเป็นเขาแน่ๆ
ซึ่งตอนนี้ถือว่าแบบ
ใครได้ฝัน
ได้ให้เปิดทาง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเราแค่แสดงตัว
ไม่คือคือแค่อยากขอบคุณตอนเนี้ยคือสำหรับดอกไม้คืออยากขอบคุณจริงๆที่ที่ส่งมาให้ทำให้แบบรู้สึกดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือถ้าได้รู้ว่าเขาคือใครก็คงดีอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากพี่ๆตามหาด้วยแล้วกันค่ะ
เพื่อนถามเยอะไหมคะ
ค่ะ
เพื่อนถามเยอะ
เพื่อนถามก็ตอบเพื่อนแบบนี้เหมือนกันว่าก็ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใคร แล้วเพื่อนก็ถามว่าไม่จริงอ่ะต้องโกหกแน่ๆเลย ก็เลยบอกก็ถ้ามีก็คงบอกแล้วแหละอย่างเงี้ยก็คือยังไม่รู้จริงๆค่ะ
เป็นชายในฝันหรือเป็นสาวหล่อในฝัน
อันนี้ไม่รู้เลย
อ่า
อันนี้คือ ไม่รู้เลยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ใครจะมาจีบก็จีบได้เลยใช่ไหมคะ
จีบได้ค่ะไม่ได้ปิดกั้นอะไรใช่
เหงามานานหรือยังคะ
เหงาเหรอโควิดนานหรือยังอ่ะ จำไม่ได้เลยอ่ะ
เออ ก็คือสองสามปีหรือไม่ไม่น่าถึง
ไม่ถึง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 
โควิดระลอกไหนคะ
ก็เหงาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ ใช่ รอคนมาดามใจอยู่นะคะ
เหมือนพร้อมเปิดใจมากตอนนี้
<laughs> ก็ก็จริงๆแล้วก็ ถ้าเจอคนที่ใช่ก็คงดีอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้ว่าลมจะพัดพาไปเจออะไร จริง ๆ ก็ผ่านอะไรมาเยอะแล้วจิ๊บอะพี่ๆก็เห็นอยู่ว่ามันแบบ มันเจอมาเยอะมากๆเลย แล้วก็ยังไม่เจอคนที่ใช่สักที ครั้งต่อไปก็อยากให้แบบเป็นคนที่ใช่แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย เราก็คงไม่ได้อยากแบบไปตามลมพัดอีกต่อไป
เหมือนรอบ
มูหนักไหมคะช่วงนี้มูหนัก
โฮโลวอลมาแล้วค่ะหนึ่ง
เออ
ใช
เหมือนร่อบใหม่เราตั้งสเปคไว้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 สูงขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก่อนตั้งสเปคตั้งสติก่อน <laughs> ตั้งสติก่อนว่าแบบตั้งใจเลือกนิดนึงอย่างเงี้ย ตั้งใจเลือกนิดนึงแบบให้เวลานิดนึงช้าลงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่รีบไม่รีบ
ไม่รีบไม่รีบ เพราะว่าก็มันเลยวัยรีบไปแล้วอ่ะก็เลยรู้สึกว่า เออ ค่อยๆดีกว่าค่ะ
คืออยากคบปุ๊บแล้วแต่งเลยอย่างงี้
ใช่อยากอยากให้เป็นคนที่ใช่จริงๆอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าแบบที่มาแล้วคุยแล้วแค่ถูกใจ แต่ว่ายังไม่ใช่อย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า พอแล้ว อืม
จริงๆคืออยากมีครอบครัวแล้วเลยใช่ไหมคะ
อยากมีคนคนนั้นน่ะ อืม เป็นความฝันของผู้หญิงทุกคนเนาะว่าเราอยากมีคนคนนั้น แต่ว่าแบบคนคนนั้นคือใครอย่างเงี้ย เออ เราก็ตามหากันต่อไปเนาะ
อ่ะเป็นเด็กเป็นรุ่นเดียวกันหรือเป็นผู้ใหญ่คะที่ต้องการ ที่อยากได้
อุ๊ย เราไม่ได้ตั้งเรื่องอายุ ไม่ได้ตั้งเรื่องเพศ ไม่ได้ตั้งเรื่องอะไรเลยค่ะ แต่ตั้งเรื่องของตัวตนเขามากกว่า ใช่
ก็รอรอคนคนนั้น
รอค่ะ แล้วก็รอดอกไม้มาบอกด้วยว่าคือใครนะคะ
โอเค
ช่วงนี้ช่วงนี้ก็เลยแบบว่าเซ็กซี่ได้แบบว่าเต็มที่มากเลยเห็นบอกว่าช่วงนี้แบบลงกระจายเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เซ็กซี่เหรอ ดีใจนะเนี่ย ก็ถ่ายไปเรื่อยอะค่ะ ก็ไม่รู้จะทำอะไรก็หา activity ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แต่เหมือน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 กัดตัวเองเนาะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยล่าสุดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแซวตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
แซวตัวเองใช่ไหมก็ไปเรื่อยๆ ไม่มีใครคุยด้วยอะค่ะ ก็เลยคุยกับตัวเองแล้วเดี๋ยวนี้ กระจกที่บ้านบอกว่าเฮ้ยเลิกเลิกคุยกับเราสักทีเราเบื่อเธอแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคนะ
ค่ะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนค่ะ